แม่จับเจอคนโหดซะด้วยนะครับผมนะ แม่มีโรเบร์ต ปิเรสด้วยว่ะเชเฮดโรเบร์ต ปิเรสร่างใหม่ซะด้วยนะครับผมนะ เดี๋ยวไปเราดูว่าปิเรสจะ เถื่อนสักแค่ไหนนะ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแม่สุ่มเจอปีเรสเฉยเลยนะปีเรสร่างนี้ถามว่าคุ้มไหมสำหรับผมเนาะ ยังไม่สุดนะ แต่ก็ได้อยู่นะ แต่ยังไม่ได้คุ้มเท่าไหร่นะครับผม เก็บตังค์เอาไปซื้อแพ็คอาร์เจนตินาหรือฝรั่งเศสดีกว่านะครับ หรือว่าแพ็คใหม่ๆที่เข้ามาดีกว่านะครับผม คือมันได้แค่ไม่กี่ตัวนะครับผมนะ700ทองนะครับผม มา โชว์ไปจังหวะนี้ผมปรับแผนอีกแล้วนะ เป็นแผน 4123 นะครับผม โฟเดน เอาเล็บเอาเล็บเอาเล็บสกัดเล็บโรโดยิงแล้วนี่เอา อะไรวะหน่อย เอ้ยเสียอย่างง่ายเลย <laughs> โอ้แล้ว โอ้ ไม่ไรไม่ไรเว้ยลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวครับผม โดนตัดอีกแล้วเขาเปิดมา เอาแล้วหน่อยมึงออกมาทำไมเอาหน่อยเอา โอ้หน่อยเอ้ยมึงออกมาทำไมวะ เฮ้ย ทำไมไอทีมผมเป็นแบบนี้ เฮ้ย หน่อยมันเกิน โอ้ โอเคไม่เป็นไรเราพยายามบุกตีเสมอไว้แล้วกันสวยเบเดล สวยและทางยาวไปเอาแล้วครับผมมีหลุดมาเป็นฟิลโฟเดนเอาฟิลโฟเดน เฮ้ยไอทีมผมเป็นไรเนี่ย โอ้ล้ำหน้าอีก โอ้ เอเป็นไรวะ เฮ้ย แปลกมากท่านผู้ชมปกติไอ้มันไม่ขนาดนี้นะถึงมันจะก็เต๋อนะผมโอ้โห มากเลยนะผมเอาวิลาเอาวิลาจับบอลไม่อยู่ ได้อยู่ซาลิบา เคลียร์ไปก่อนดิโอ้ วิลา ไปโอ้โหยังดักได้อยู่ สวยเบลลิงแฮมแทงมาก่อนเบเดลเป็นแกน <laughs> ดักได้ มาแล้วตั้งลาม อ้าวโรนโดสวย ไป สวยสวยแล้วก็วันโอ้โหล้ำหน้าอยู่ดีนะผมช้าไปนิดหนึ่งนะผม และทีมเขาสวนมาจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดเอาทะลุไปเฉยทะลุผ่านมาเฉยเลยแล้วปัดลูกนี้โอ้โห โคตรเหี้ยหน่อย โอ้โหน่าจะโดน drop ยาวแล้วแหละนะครับผมจบนัดนี้นะผมโคตรเหี้ยเลยครับผม โอ้โห ไม่ยังเลยไอ้ครับผม โอ้ เศร้าเลยแบบนี้ผมรูดิเกอร์ดักสวย ทำแล้ว ผมเจอลูกเจมปะเนี่ย <laughs> ก็น่าคิดนะท่านผู้ชมโอ้ลูกเจมปะเนี่ยเพื่อน โอ้โหเอาแล้วผมไปฟาวอีกไอ้ ผมเป็นฝ่าย speed แท้ๆผมเป็นฝ่ายครองบอลเฮ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ โอ้จักสวยโอ้โห ผมเจอลูกเจมอ่ะท่านผู้ชมว่าผมเจอลูกเจมอ่ะโอ้จะมาดูฟอร์มปีเรสดันเจอลูกเจมอ่ะครับโอ้โห สวย ไป เบิร์น ไป ไปติดอยู่ เปิด ล้ำหน้านะลูกนี้ล้ำหน้าตาลิงก็ล้ำหน้านะ และทีมเขาสวนมาจังหวะนี้เลยตัดมาหูเอาเลยออกมาทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมึงออกมาทำไมเฮ้ย โอ้โหมึงออกมาเลยไม่ได้สาระอะไรมึงอย่าออกมาเว้ยเพื่อน โอ้โหออกมาไม่ได้สาระเหี้ยอะไรเลยครับผม โอ้โหกระเดะออกมาโอ้ ผมกลับมาใช้เดคาดีกว่าว่ะจบนั้นนี้นะผม โอ้เอหลายๆอย่างวันนี้ไม่อำนวยเลยครับผม สลิบา เมนเดฟ เข้ากลางก่อนแล้วค่อยเซตดีกว่าค่อยเซตอะ โอเคสวยแบโดและโฟเดนตัด ติดเบเมอร์ และเคลียร์ยาตรงนี้สวยดักเลย เรายังคงบอลได้อยู่เยอะเลยครับตอนนี้ เน้นการครองบอลไว้ก่อนนะครับผมจะให้ฟิลโฟเดนทะลุมาฟิลโฟเดนเฮ้ยฟิลโฟเดนมึงปล่อยบอลไหลทำเพื่อ โอ้เอนัดนี้ผู้โคตรห่วยอะทีมผม โคตรเหี้ย แล้วยิงแล้วนี่ติดอยู่ซ้อนไปดักมาไปดักมาโอ้โหวิ่งไม่ทันอีก อะไรวะไอ้นัดนี้ผมงงว่ะ ปกติไอ้ผมไม่ได้ขนาดนี้นะเว้ยมันเลยมันมีบางนะที่แต่มันไม่ขนาดนี้อ่ะ ยิ่งนอยเออตัวเลยอ่ะ โอ้โห โดนนำ 2-0 เพราะนอยเออ
There will be 3 minutes added time.
ล้วนๆอ่ะ โอ้โห ดีไปก่อนสวยซอนดีดีดี ยังติดอยู่ว่ะเอาได้อยู่ไปเดฟไทยมาก่อนตัวนี้คีเลียนเอ็มล้ำหน้าด้วย AI ทีมผมเป็นอะไรครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพอผมพูดแบบนี้ก็คนดูจะบอกอีกว่ามึงโทษ AI อ่ะ ลองมาเล่นครับผมว่ามัน เป็นยังไงแล้วมันจะหัวร้อนแค่ไหนครับผมนะนี่ผมเก็บอาการแน่ๆจริงเฟี้ยงโทรศัพท์ทิ้งแล้วเนี่ยล้อเล่นล้อเล่น <laughs> มัน AI มันจริงนะแต่ท่านผู้ชมก็มาเม้นอีกว่าโทษ AI ไม่โทษตัวเองนะผมจะให้โทษยังไงให้ผมออกมาแบบนั้นนะ โอ้โหแล้วขอปรับเป็นวิกเตอร์สเปนลงมาแล้วกันนะครับเป็นมาร์ติเนลลี่นะ
Please kindly
ผมจะใส่เกมรุกให้สุดว่ะ
outside the stadium.
มิสันเมาส์ไหม หรือว่าโอเดกาดีวะลังเลวะ ให้เซนเมาส์แล้วกันนะ โอเค เป็น4ตัวนะผม ยกแผนนรุกใหม่เลย5ตัวไปเลย ไปชมเกมกันต่อสู้ถึงที่สุดนะผมนะถึงจะเจอลูก GM ก็เถอะนะผม <laughs> เหมือนลูก GM เลยนะโอ้โหทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะทีมผมนี่ทำอะไรแม่งก็ดูแย่ไปหมดนะ และปรับเกมรุกมา1หลอดแล้วด้วยปรับเกมรับมา1หลอดนะเมาส์สวยแทงไปก่อนนะตอนนี้สวยเลยครับดีมาเรียดีมาเรียดีมาเรียตัดตรงนี้ มาร์ติเนลลี่วิ่งช่องไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ฮะ ริเกอร์ เป็นไว้ ไหวเหมือนจะยาว เอาแล้วไว้ไม่ลุกขึ้นเอา โอ้ยไอ สวยนะตรงนี้เข้ามาก่อนตรงนี้โอเดกาตัดจังหวะเดียวโอ้โหติเบลซิวา แม่เจร้อนไปนิดนะตรงนี้ สวยวิล่า แล้วดิมาเรียหาช่องอยู่ดิมาเรียสวยมากดิมาเรียเปิดเข้าไปตรงนี้ติดเบเมอร์ครับผม ไม่เอา ดักไม่ได้ฮะ ไว้ตัวช้าไปนิดนึงทีมเรา และทีมเขาสวนมาอีกแล้วตอนนี้เอาเลยรูดิเกอร์ไปทำอะไรไปมานะโอ้โหสุดเหยียดนะ โอ้แต่ลูกนี้เข้าใจได้สุดเหยียดนะผมแต่โอ้โหบางลูกก็มันเกินไปไอ้ตานี้พ่อผมพากไม่ถูกเลยว่ะตอนนี้ <laughs> สวยเมา มาร์ติเนลลี่ โอซิเพน โอเดกาด ติดทีโอ เอมี่มาร์ติเนสอ้าว เกี่ยวหลังไปเลยทีมเขาอะ อะไรวะทีมผมไอแม่ง แปลกๆอะ ผมว่าต้องรีเครื่องปิดเกมนะผมนะ ถึงมันจะหายนะครับผมเบาไปอีกครับ เอมี่มาร์ติเนสครับผมจะเล่นเอาตรงนี้ติดกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ ยังไม่ได้ฮะยังไม่ได้ประตูตีเสมอสักทีฮะตรงนี้ ยังไม่ได้ แล้วทีมเขา เปโดเรโต เบิร์ดมาตรงนี้ เบเดฟ วิลา ดิมาเรีย วิกเตอร์ซิเพนไม่ได้ผมแต่ยังได้อยู่ดิมาเรียสวยโอ้โหดักอยู่พิเรส เอรองเดสทะลุมาตรงนี้โอ้โหดักสวยวิลาไป ดิมาเรียดิมาเรียเลาะหนีหนีหนีมาหนีหนีแล้วมีตัวมาเชื่อมแล้ว บางไปนิดนะตรงนี้เอาแล้วจ่ายยัดดิมาเรียผมอีกเอาแล้วมันไม่ออกด้วยโอ้โหสุดยอดเกมอะ ไปตรงนี้แล้วเบิร์นไปอีกทีไม่ถึงกาเบียวโอ้โห ชักท้อเลยว่ะ <laughs> เอาแล้วจ่ายไม่ถึงอีกโอ้ทีมเขาสวนมาโรนัลโดจังหวะนี้โอ้โหแล้วโอ้โหแล้วฟาวอีก โอ้โหแล้ววิซาลิบาไปโดนเหลี่ยมบางฮะโอ้โห อะไรครับเนี่ย เหมือนคำจะพูดแล้วผมโอ้โหแล้วมารอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกอะเอาให้สุดนะไหนๆก็จะแพ้แล้วนะผมเอาให้สุดนะ เบลสิวะ ยิงไปตรงนี้อ้าวมึงไม่รับกระชอกนะเขายิงอ่ะเออ ไอ้เหี้ย สเปน สวยไม่ถึงอะ ทีมเขาส่วนยาวๆมาคริสเตียโนโรนัลโดจังหวะนี้โอเคอันนี้ฟาวล์อันนี้ฟาวล์ครับสมเหตุสมผลนะเพราะว่าเราเข้า2ด้วยนะผมสมเหตุสมผลนะ
Substitutions taking place.
แต่ AI นัดนี้นะผมนะตานี้นะหลายๆอย่างแม่งโคตรจะ ก็เหี้ย <laughs> ท้อเลยครับผมนะอันนี้อยู่ในแรงค์ 1,600นะ 1,600 1,700เนี่ยนะผมนะ พยายามจะไต่ขึ้น 1,800อยู่นะแต่ว่าก็นี่แหละมาเจอไอ้แบบนี้ก็ค่อนข้างท้อเหมือนกันนะผมแต่ก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะผมนะไม่ได้ซีอยู่แล้วแรงนะเพราะผมเคยขึ้นดิวิชั่น1มาหลายซีซั่นแล้วนะผม แต่แทงยาวตรงนี้เมสันเมาส์แทงไปอีกทีไม่ถึงโอเดกานะมิดฟิลด์ต้องเล่นกันเองแล้วจังหวะนี้ ไอ้ทีมก็สวนมาเอาวิลาเอาวิลาเอาวิลาโอ้มึงจับบอลอะไรแบบนั้นน่ะโอ้ AI สุดยอดจริงเอาดิมาเรีย ก็ท่านผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันนะครับดูเอานะผมนะชาวลูกนะผมนะดูเอานะแต่คลิปนี้ผมจะไม่ตัดด้วยนะครับผมนะเอาแบบเรียวๆไปเลยนะครับ
There will be 3 minutes added time.
ดีมา ดูว่าทีมเขาต่อบอลชุบชับชุบชับชุบชับฮะ ชูเบเซ่ดีตรงนี้ติดวิล่าครับผมนะ สวยอยู่วิล่าโอ้โห AI แม่งโคตรเหี้ยเลยครับผมตอนนี้ เป็นเบลซิวาจะเล่นครับตัว3 นาทีเปิดไปตรงนี้ไม่ปัดเข้าเลยอ่ะน้อยไหนๆมึงจะล้มมวยขนาดนี้แหละ โคตรเหี้ยครับผม สวยโอเดกาส แต่งยาวๆไปตรงนี้เมสันเมาส์ถึงไหมไม่ถึงแล้วและก็หมดเวลาการแข่งขันไปครับเราก็แพ้ลูกเกมด้วยสกอร์ 2-0 ครับ แม่งเหมือนลูกเกมเลยผมโอ้เราแบบกดตั้งเกมเลยนะผมแต่เราจบไม่ได้เองด้วยแล้วก็ AI ด้วยนะแบบนัดนี้นะผมโอ้ ก็ฝากด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยในใครเคยเจอ AI โง่ๆแบบนี้นะครับผมคอมเมนต์มานะครับ ก็ หมดทางจะสู้จริงๆครับขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีนะครับดูไฮไลท์ไปแล้วกันนะ